อาหารชูกำลังพืช
โสมโสมโสมแดง โสมโสมโสมแดง พืชพันธุ์เจริญเมื่อเติมโสมแดงประจำเติบโตงอกงามชาวไร่ก็พลอยชื่นใจ พืชพันธุ์เจริญเมื่อเติมโสมแดงลงไปเป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็งแรง
อาหารชูกำลังพืช
โสมโสมโสมแดง
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
นะ
มันสวยเฉพาะข้างริมนี้หรือเปล่า
อยากให้เดินไปดูมึงนายด้วย เหมือนกันหมดเนี่ยมันมองเห็นรวงนะนี่มันมันส่งคนรวงดูนี่จะรวงนะข้าวดูเนี่ยดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดี เดี๋ยวไม่ดีไปบอกพวกว่าดีพวกมาด่า ไม่ต้องหรอกกูไม่พูดแล้วมาดูข้าวเองกัน มาดูข้าวเดี๋ยวหาว่ากูโม้
รวงจะสวยเม็ดจะเก่งรวงจะไม่แก่ไม่มีรีบ
ได้ไปสิบสองเกียนได้สิบสองเกียนปกติก็ได้เยอะขนาดนี้
ไม่เยอะนะถ้าแปดเกียนเก้าเกียน
นี่ใช้อะมิโนเม็ดใส่เนาะเนี่ยเม็ดมันใส่แจ๋วนี่เลยเต็มเต็มข้างรวงเลยนะ
เขียวจะโก๊กขึ้นเลย ก็หาอาหารกินอะรากขาวๆจะออกเงี้ย
ตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้ไง
ไม่เป็นมันแดงอย่างก็เข้าโดนเพี้ยกินโซมก็อย่างว่าแล้วเมียบังคับให้ใช้ไงก็เลย ใช้ใช้เพื่อรำคาญทะเลาะกันไงพอใช้แล้วดี
ฉีดสองสามทีนะผิวมันดีทุกปีดูไม่ได้เลยแม่ค้าบ่นบ่มมันเน่าข้อนี้มันเป็นทางเงี้ยเขียวสวยติดทุกข้อ เนี่ยข้อนี้
โดนดูพริกก็คือต้องนั่งยองๆดูอย่างนี้เลยครับเพราะว่ามันจะได้เห็น โอ้โหโอ้มันอยู่ข้างล่างหมดเลย
ต้นใหญ่หนอดใหญ่ ใบดำ
โสมแดงนะเวลาฉีดไปตามจะขยายคือขยายตาให้มันกลางออกคือให้มันเต็มที่ให้มันเก่งเต่งอ่ะ
เขาก็ไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ยังไงนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะมีแบบ ไง
หักออกมาเลย
ไม่ อันนี้สวยเนี่ย จะเป็นปากที่แน่นมากโตสมบูรณ์นะ
เต็มคัดละนี้โอ้ยโอ้ย ขายท่านบ่เลย
เม็ดเนี่ยโตมากเลยเนี่ยโตโตกว่าเพราะว่าเขาจะดันออกมาเนี่ยเนี่ย เขาจะดันออกมาใช่ไหม
ครับ
คือไม่มีที่อยู่แล้วล่ะ ดันออกมาเลย
ถ้าเขาปลูกธรรมดามันจะออกแค่ครึ่งเดียว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่เอาแต่ถึงเทิงนี่หัวเสมอลดต้นทุนนะครับ จากเขาเคยใส่ปุ๋ยหลายกันใส่ปุ๋ยหน่อยลงแล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเพราะอัตราการงอกมันเกิดเร็วกว่าปกติกันสิบห้ามื้อถึงเห็นเป็นแถว อันนี้ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง แนมเห็นเป็นแถวเลยหัวมันกระดกไงเวลาเขาแซ่น้ำยามันก็ห่างมันจะออกหมดเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะถอนเบิ้งนี่ต้นนี่ห่างจะเต็มเหงาเลย
มันสิบ่มีทางหลวงมันสิบ่ลงบ่ลน
ที่แบบนี้บ่ทุกต้นเลย
มันแข็งแรงนะฉีดแล้วแข็งแรง
ครับ
เนี่ยลูกเนี่ยเห็นไหมช่อเนี่ยเนี่ยความยาวของช่อเนี่ยพอดีฮะมันจะสวย
เป็นคืบเลยเหรอ
เป็นคืบฮะ
ไอ้ยา
ฮะคืบ
กว่าคืบกว่าเลยเหรอ
ครับคือไม่เชื่อก็ต้อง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 ลองเชื่อดู
ใจไหมคำว่าส้มแดงมันโตไว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันน่าเชื่อไหม โอ้มันมันมันราคานี้วะเกินเหตุกันผล
เราเป็นแค่เลย
ครบแล้วอ่ะ
ค
ครบทุกส่วนที่ว่ามะม่วงต้องการอ่ะ
ดีถึงผมต้องยอมรับเอาฝรั่งเนี่ย
นะ
อ่าแต่แรกธรรมดาผมไม่ยอมรับใครยังไงวะ
ตัวเดียวอย่างเดียวหนึ่งเดียวขวดเดียว
ง่ายๆสะดวกในการใช้และก็ถูกกระตัง
ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา
โสมโสมโสมแดง
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชสูตรเข้มข้นเหมาะสำหรับพืชทุกชนิดประกอบด้วยสารอินทรีย์เร่งการเจริญเติบโตและสารชีวภาพสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารพิษเจือปนและตกค้างปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมโสมแดงสมุนไพรสกัดและสารอาหารสำหรับพืชอื่นๆครบถ้วนตามที่พืชต้องการพืชสามารถนำพาไปใช้ได้ทันที โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชสูตรเข้มข้น ช่วยยับยั้งเชื้อราและศัตรูพืชได้ดีช่วยเร่งการเจริญเติบโตเสริมสร้างความแข็งแรงของขั้วผล ช่วยกระตุ้นให้พืชสร้างภูมิต้านทานต่อโรคและแมลงช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับระบบรากใบดอกผลช่วยเพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพดีช่วยปรับสภาพดินและน้ำให้สมดุลป้องกันรากเน่า ช่วยเร่งให้ใบเขียวเข้มและกิ่งก้านอวบพืชผักปลอดสารพิษช่วยลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ช่วยป้องกันแมลงและหนอนที่มากัดกินและวางไข่ ช่วยลดต้นทุนการผลิต
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์